ข้าขอสั่ง Giant Pig โจมตี
แกน่ะแพ้แล้วข้าขอเปิดกับดักที่บอกไว้
การ์ดใบนั้นมัน Mirror Force งั้นเหรอ Giant Pig ของข้า
Draw ข้าขอสังเวยม็อบพันปี2ใบจากนั้น ข้าขอร่าย Blue Eyes White Dragon
บัวอายงั้นเหรอแล้วไงอยากตีก็ตีมาสิ
ไม่มีการหมอบอยู่สักใบอย่ามาซ่า
กับสโมสรไปได้แล้ว
เบอร์สตรีม
ช้าก่อน ข้าขอใช้การ์ดเวทมนต์ดาวพฤกษ์แห่งแสง
อะไรกันโจมตีไม่ได้ ว่าแต่มันไล่ turn กูได้ไงวะ
โอเรโนทาน draw <laughs> ข้าขอใช้ Thunderbolt
เฮ้ย Thunderbolt มันโดนแบนไปแล้วไม่ใช่เหรอแถมกูยังไม่ได้บอกจบเธอเลยด้วย
ข้าขอให้เขาเปลี่ยนกฎให้แล้ว <laughs> ฮ่าฮ่าแถมยังใส่ Thunderbolt ได้ตั้ง5ใบเชียวนะ
แกกดมาเพื่อประโยชน์ตัวเองแบบนี้กูไม่ยอม
ไม่ไหวเลยนะครับไม่รู้เลยแล้วว่าผู้เล่นทั่วโลกใครๆก็อยากใช้ Thunderbolt กันทั้งนั้นผมพร้อมที่จะรับ duelist ทั่วไทยครับ
มึงอย่ามาโม้คอยดูกูจะคัดค้านการแก้กฎของมึงให้ถึงที่สุด
จากนั้นเขาก็ได้ชนะการแข่งขันและกลายเป็น Duel King ไปในที่สุด